ดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับเดินไปตำแหน่งไหนไปช่องไหนนะครับ ก็ให้คุณนะให้คุณดีในเรือนชะตาอยู่เสมอๆครั้งนี้เนี่ยนะครับดาวพระพฤหัสจะย้ายจากราศีเมษมาสู่ราศีพฤษภนะมาช่วยในเรื่องของ เงินเงินทองทองนะความสุขใจให้กับหลายๆคนหลายๆด้านนะครับ ที่ตำแหน่งของเขาล่ะนะครับในแต่ละครั้งในพระฤหัสก็จะเดินมาให้อารมณ์ไม่เหมือนกันนะในปี 2567 นี้นะครับพระพฤหัสจะโคจรมาได้ตำแหน่งเป็นจุลจักรนะจุลจักรเนี่ยก็จะตรงข้ามกับทางด้านของมหาจักรนะมหาจักรก็แปลว่ายิ่งใหญ่ใช่ไหมเหน็ดเหนื่อยฝ่าฟันต่อสู้นะครับแล้วจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ตัวจุลจักรเนี่ยนะครับถ้าจะแปลในแง่คิดดีหน่อยนะเขาเรียกว่าสบายขึ้นนะเบาขึ้นอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าจะเป็นเรื่องดีนะให้กับทุกๆในหลายๆลัคนาราศีด้วยนะจะเป็นดีจะเป็นร้ายอย่างไรนะครับให้กับแต่ละลัคนาราศีนั้นนะลองรับชมรับฟังกันได้ในคลิปได้เลยครับ สวัสดีครับชาวลัคนาราศีเมถุนทุกคนทุกท่าน ดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับของชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยจะมาจากทั้งหมด2เรือนนะเรือนที่1ก็คือในเรือนของภพปัตตนินะครับก็คือแปลว่าหุ้นส่วนคู่ครองอะไรต่างๆนะครับอีก1เรือนเนี่ยนะครับก็มาจากภพกัมมะนะการงานหน้าที่การกระทำอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ทีนี้นะครับดาวทั้ง2เรือนนี่นะพอไปตกวินาศนะของเรือนชะตานั้นนะครับ บางคนก็บอกว่า ทั้งปัตตนิไปตกมรณะแล้วแปลว่าอะไรเลิกลาหย่าร้างหรือเปล่า ทั้งตัวกัมมะนะหน้าที่การงานไปตกวินาศอีกอะ จะเป็นยังไงดีเนี่ยนะจะแปลว่าตกงานหรือเปล่านะ ก็ต้องบอกว่า อาจจะไม่ได้ร้ายแรงขนาดอย่างที่ชาวลัคนาราศี เมถุนคาดคิดนะเพราะว่าในดวงของทุกๆคนเนี่ยนะครับก็จะมีดาวมาประกอบในเรือนชะตาเนี่ยนะครับทั้งหมด10ดวงนะในแต่ละดวงก็จะให้คุณนะครับให้โทษแตกต่างกันไปในแต่ละช่วงนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย ดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับอย่างที่บอกนะถ้าสมมติมาจากในเรือนของภพปัตตานีก่อนนะโคจรไปตกในเรือนของวินาศนะนะของเรือนชะตานะครับ ดาวในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับก็หมายถึงว่าอะไร ในแง่ดีเนี่ยก็คือว่า ชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยนะครับก็จะมีเกณฑ์และนะ ในเรื่องของบางคนนะมีเสน่ห์แรงเกินไปนะมาจากปัตตานีนี่นะก็อาจจะมีกิ๊กมีอะไรนะครับเกิดขึ้นได้นะมาแอบซ่อนไว้ไม่ได้เปิดเผยอย่างเงี้ยนะครับ มาอยู่ในเรือนชะตาได้นะเพราะนั้นนะครับเราต้องนะบริหารเสน่ห์ของเราให้ดีๆนะอย่าให้ไปแบบใช้เยอะจนเกินไปนะไม่อย่างนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะมีคู่ครองนะเพิ่มเติมขึ้นมานะครับในปี 2567 นี้เลยนะครับแถมไปตกวินาศไงนะเขาเรียกว่า ประมาณว่ามาเร็วๆนะมาเร็วๆพบปะปิ้งกันเร็วๆนะฮะ แล้วเดี๋ยวมันจะพลาดพลังได้นะครับมีกิ๊กมีอะไรซ่อนได้นะอันนี้นะครับคู่ครองของชาวเมถุนนะคอยจับตาดูนะเมถุนเอาไว้ได้เลยนะนี่อีกหนึ่งเรือนนะครับ ของความหมายเนี่ยนะครับนะก็อย่างที่ว่านะปัตตนิไปตกวินาศนะอันนี้คือข้อดีนะในแง่ดีหมายถึงว่าคนไหนที่มีคู่ครองคนรักนะที่แต่งกันมานานๆอยู่ด้วยกันมานานๆเนี่ยนะครับคู่ครองคนรักเนี่ยนะครับก็จะมาคอยสนับสนุนไง นะมาคอยผลักดันให้กับชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยนะครับมีความเจริญก้าวหน้านะในเรื่องอะไรล่ะในเรื่องหาเงินหาทองนะเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยแหละนะคู่ครองคนรักเนี่ยนะมาช่วยหาช่องทางต่างๆให้ได้นะเช่นว่าชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยอยากจะประกอบธุรกิจกิจการบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น นะแต่ก็ไม่ลงมือสักทีไม่ทำสักที นะบางทีอ้างว่าไม่มีทุนนะครับไม่มีความรู้นะทั้งไม่มีทุนและไม่มีความรู้เลยนะ ทีนี้ก็พอคู่เราได้ยินนะแฟนเราได้ยินสามีเราได้ยินเธอไม่มีความรู้ใช่ไหมเดี๋ยวฉันจ่ายตังค์ให้นี่นะเอาไปทำอะไรล่ะไปเรียนนะไปหาความรู้ไปเรียนพิเศษไปติวพิเศษเพิ่มขึ้นนะเพื่อได้ความรู้ต่างๆกลับเข้ามาหาทรัพย์หาเงินหาทองนะครับแถมได้ความรู้ต่างๆมาเหมือนแบบเป็นความรู้สะสม กลับเข้ามาให้กับตัวเมถุนเองด้วยนะครับเนี่ยเพราะนั้นนะมันมีทั้งสองเรื่องนะทั้งดีทั้งร้ายนะจากภพเดียวกันเนี่ยนะครับมันอยู่ที่อะไรล่ะมันอยู่ที่บุญกุศลว่าเป็นตัวตัดนะเขาบอกว่าโหราศาสตร์เนี่ยมาก่อนพุทธศาสตร์แต่พุทธศาสตร์เนี่ยเหนือกว่าโหราศาสตร์นะเพราะอะไรเป็นตัวบุญนะทำให้เราหลุดพ้นทำให้เราแก้ไขสถานการณ์ต่างๆที่ไม่ดีได้กลับมาดีได้เนี่ยนะครับก็คือทาง บุญของพระพุทธเจ้านะเพราะนั้นนะชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยใครเคยเป็นคนดีมาหรือเป็นคนดีปัจจุบันเนี่ยนะครับ ไม่ต้องกังวลใจนะเวลาดาวพระพฤหัสไปตกวินาศนะเขาเรียกว่าพระหัสมาให้คุณ บุญกุศลที่เคยทำมาเนี่ยนะครับก็จะมาตามนะคอยเป็นที่พักพิงอะนะคอยดันนะให้กับชาวเมถุนทุกคนนะครับหาเงินหาทองเจริญก้าวหน้าในหลายๆเรื่องได้นั่นเองนะครับ นี้ดาวพระพฤหัสอีกหนึ่งเรือนนะที่มาจากในเรือนของภพกัมมะนะกัมมะก็งานไงนะการกระทำต่างๆของชาวตัวตนของเมถุนเองเนี่ยไปตกวินาศนะนะ พอไปตกวินาศนะเนี่ยก็แปลว่าอะไรนะลัคนาราศีเมถุนนะมีเกณฑ์ที่จะเหมือน ไปทำงานต่างประเทศดีไหมล่ะไปหาเงินหาทองส่วนใหญ่จะเงินเงินทองทองทั้งนั้นแหละนะไปทำงานหาเงินหาทองต่างประเทศนะหรือบางทีอยู่ในไทยเนี่ยนะครับก็ได้ลู่ทางนะได้ช่องทางในการหาเงินหาทองต่างๆนะครับจากแดนไกลเนี่ยนะกลับเข้ามาให้กับเรือนชะตานะเล็กๆน้อยๆฉันก็เอาหมดเล็กๆน้อยๆฉันก็จับหมดนะชาวเมถุนเนี่ยนะครับหาเงินหาทองแต่เป็นเงินทองจากแดนไกลนะอย่างบางที เราเดินทางไปท่องเที่ยวนะไปท่องเที่ยวทางไหนดีล่ะ ไปทาง ทิศตะวันออกนะสมมติไปเที่ยวตามทะเลนะช่องทางทางทะเลต่างๆนะเห็นลู่ทางนะอยู่ดีเห็นลู่ทางในการประกอบธุรกิจต่างๆเกิดขึ้นนะครับให้กับเรือนชะตานะแล้วก็ทำการเลยนะวางแผนนะ จะไปลงทุนนะเขาเรียกว่าจะไปทำงานที่ไกลไปลงทุนที่ไกลนะได้เงินกลับมาก็เป็นกอบเป็นกำนะอย่างนี้นะครับก็ถือว่ามีเรื่องดีต่างๆเหล่านี้นะครับกลับเข้ามาให้กับชาวเมถุนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครคิดที่จะเหมือนไปทำงานต่างประเทศเนี่ยนะฮะ อยู่ดีอยากจะเปลี่ยนแปลงนะบริษัท ได้บริษัทที่อยู่ไกลบ้านไกลเมืองนะได้ตำแหน่งใหม่รับตำแหน่งใหม่เพิ่มขึ้นแต่ตำแหน่งใหม่ไปอยู่ที่ไกลจากเดิมมาจากถิ่นเกิดเดิมจากที่ทำงานเดิมแบบนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นเรื่องดีนะ ให้กับชาวลัคนาราศีเมถุนนะไม่ใช่เรื่องร้ายเลยนะกลายเป็นเรื่องดีนะครับนะเพราะฉะนั้นในปี 2567 นี้นะชาวลัคนาราศีเมถุนคนที่เป็นคนดีอยู่แล้วอะ เติมบุญดีมาอยู่แล้วเนี่ยนะ ก็จะได้รับอิทธิพลดีจากดาวพระพฤหัสนะทั้งในเรื่องของความรักนะทั้งในเรื่องของความสัมพันธ์คู่ครองความสัมพันธ์มาคอยช่วยเหลืออย่างเงี้ยนะครับทั้งเรื่องของการเดินทางไปทำงานต่างประเทศฐานแดนไกลหาธุรกิจที่อื่นที่ไกลเนี่ยนะครับกลับเข้ามานะเพิ่มเติมรายได้ให้กับตัวของชาวเมถุนเองด้วยนะตลอดทั้งปี 2567 เลยนะอันนี้คือข้อดีนะ นี่เป็นเรื่องร้ายมันก็ต้องมีอยู่แล้วอะนะให้กับทุกๆลัคนาราศีนะเพราะว่ายังไงเมถุนเองนะโดนพระเสาร์นะทำมุมตรีโกณถึงตัวอยู่นะนั่นก็แปลว่าตรีโกณเนี่ยมันต้อง3จุดใช่ไหมเดี๋ยวมันก็มีดาวไปตรงจุดที่3เองแหละนะพอมันมีดาวเข้ามาปุ๊บก็โดนทีทุกทีทุกทีเลยนะ แต่พระฤหัสก็มาช่วยไงนะก็อย่าลืมเติมบุญเติมกุศลนะให้กับเรือนชะตานะครับนี้ถ้าดาวแปลในแง่ลบล่ะนะมันมีได้ไหมมีได้สินะกรรมวินาศอ่ะนะ พอเราเมื่อกี้บอกไปทำงานที่ไกลเนี่ยแล้วเราอยากไปไหมล่ะไม่ได้อยากไปใช่ไหมเพราะมันต้องแปลในแง่ลบด้วยว่าไม่อยากไปแต่ไปแล้วดี นะทุกข์ใจที่จะไป นะแต่ไปแล้วดีนี่นะสมมติบางคน ถูกส่งไปอยู่ต่างประเทศโอ้โหไกลลูกไกลเมียไกลสามีอย่างเงี้ยนะโอ้โหทุกข์ใจเลยไม่อยากไป พอไปแล้วไปไงก็ทำงานอย่างเดียวนะทำงานแบบ กะให้ลืมเธออะนะทำงานให้ลืมเธอ มันก็ทุกข์ใจใช่ไหมแต่เงินได้ไหมเงินได้งานหนักไหมงานมันไม่หนักเท่าที่นั่นหรอกแต่เราก็ทำให้มันหนักเองอ่ะ นะเพราะนั้นชาวเมถุนเองเนี่ยนะครับก็เลยจะได้รับอิทธิพลในส่วนนี้นะครับ เงินทองก็ยังเพิ่มพูนขึ้นถูกไหมแต่มันจะเครียดนิดหนึ่งบางทีคิดถึงครอบครัวห่วงที่บ้าน พ่อแม่อยู่ที่บ้านจะเป็นยังไงนะถ้าเราไปต่างประเทศถ้าแม่อยู่ที่บ้านนะจะเป็นยังไงเราย้ายบริษัทไปไกลหน่อยอย่างนี้นะจะกลับมาดูลำบากและนะเท่านั้นเองนะมันก็ไม่ได้ร้ายแรงมากอย่างที่ใครคาดคิดนะเพราะฉะนั้นพระหัสเนี่ยนะยังคงให้คุณดีเฉพาะคนที่เป็นคนดีนะเฉพาะคนที่มีบุญกุศลตามติดนั่นเอง นะเช่นเดียวกันนะพระหัสอิบรายจากเรือนปัตตานีใช่ไหมล่ะ ปัตตานีตกวินาศ นะบางทีนะต้องห่างแฟนเห็นไหมเราก็ทุกข์ใจและห่างกันเห็นไหมไม่ได้อยู่ใกล้คนรักนะรวมถึงว่าเราก็อยู่ที่เดิมมาแหละ นะแต่ปัตตานีไปวินาศนะไปหาเงิน หมายถึงอะไรไม่ค่อยมีเวลาให้กัน นะไม่ใช่ว่าแบบเขาจะไปมีคนอื่นนะแต่หมายถึงว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะเพราะว่าหัวสมองเขานะหาแต่เงินหาแต่เงินหาแต่เงินกลับบ้านมานะงานเดิมก็ทำงานใหม่เขาก็จะทำอีกหาเงินหารายได้นะเพื่อมาให้เติมเต็มครอบครัวถูกไหมเขามาจากปัตตานีไงปัตตานีไปวินาศนะ ตัวนี้นั่นเองนะเพราะนั้นนะเราก็ต้องนะเข้าใจกันซึ่งกันและกันนะอาจจะเป็นปีที่ห่างไกลกันหน่อยบางทีแฟนได้งานต้องมาอยู่ที่อื่นนะต้องมาอยู่ไกลอย่างนี้นะครับ ก็ห่างกันนะแต่ก็ความคิดถึงความสัมพันธ์นั้นยังคงดีอยู่นะ เพราะว่าอะไรเพราะดาวพฤหัสนะคู่ครองของชาวเมถุนเองเนี่ยเป็นดาวสุภเคราะห์นะเป็นดาวดีนะถ้าต่างคนต่าง เข้าใจกันนะเพราะเราก็เป็นพุทธสมองใช่ไหมดาวเมถุนนะ ตัวพฤหัสนะก็เป็นดาวของปัญญานะถ้าเราเข้าใจกันดีรับรองได้ว่าความรักมันก็ยังหวานชื่นอยู่นะครับ เท่านั้นเองนะสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายดลบันดาลให้กับทุกๆลัคนาราศีมีสุขภาพที่แข็งแรงมีแต่ความร่ำรวยมีแต่ความสุขใจเข้ามาในชีวิต